ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ ปิดเทอมไปนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทย นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าสัญลักษณ์ของไทยเราเนี่ยมีอะไรบ้าง และมีความเป็นมายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้นะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเพื่ออธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยได้ นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ว่าภาพที่เห็นตรงหน้านี้คือภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ มันคือภาพธงชาติไทยนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนก็จะเห็นได้ตอนที่เราเคารพธงชาติกันใช่ไหมคะ ก่อนเข้าเรียน ใช่แล้วค่ะ มันคือธงอันเดียวกันนั่นเองนะคะ มีด้วยกัน3สีนั่นก็คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ คุณครูมีคำถามนะคะ คำถามชวนคิด ธงชาติไทยมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนทราบไหมคะว่ามีความสำคัญอย่างไร เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย มีด้วยกัน3สี ก็นั่นก็คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะครูมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ สิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยมีอะไรบ้าง ไหนไหนลองคิดกันมาสิคะว่ามีอะไรบ้าง ภาษาไทย เพลงชาติไทย การแต่งกายใช่ไหมคะ ชุดไทย อาหารก็อาหารไทยที่ขึ้นชื่อเลยก็คือ ต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ ที่ดังไปทั่วโลกเลย สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้น เพื่อให้ใช้หมายความแทนอีกสิ่งหนึ่ง สัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยเนี่ยมี3สีนั่นก็คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน แต่ละสีมีความหมายนะคะนักเรียน อย่างเช่น สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ นี่ก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยรัชกาลที่10นะคะ เป็นองค์ปัจจุบันของไทยเรานั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาสนาในประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่มีการเปิดเสรีกว้างนะคะ ไม่จำกัดว่าทุกคนจะต้องนับถือศาสนาอะไร ทุกคนมีสิทธิในการนับถือศาสนาของตนนะคะ ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีอิสระในการนับถือศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ ก็ยังมีศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่บ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าศาสนาที่เป็นศาสนาประจำชาติของประเทศไทยเรานั่นก็คือ ศาสนาพุทธนะคะ เพราะได้รับความนิยมกันมากในประเทศไทยเรานะคะ แต่ศาสนาอื่นเราก็ไม่ปิดกั้นนะคะ เพราะทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันค่ะ ภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติของเรา แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทยนะคะ แผนที่ประเทศไทยนะคะนักเรียนก็จะเห็นตามภาพนี้เลยนะคะ ว่าคือนี้คืออาณาเขตทั้งหมดของประเทศไทยเรานะคะ ส่วนตัวเราอยู่ทางภาคใต้ใช่ไหมคะ ประตูสู่ภาคใต้ก็คือจังหวัดชุมพรใช่ไหมคะ เราก็จะอยู่บริเวณนี้กัน เป็นด้ามขวานทองนะคะทำไมถึงต้องมีแผนที่ประเทศไทยล่ะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบถึงตำแหน่งที่ตั้ง รูปร่างขนาด อาณาเขตของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ นั่นก็คือเงินตราค่ะ เงินตราของไทยนะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวอักษรไทยและสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานั่นเองนะคะ ดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะ นั่นก็คือ ดอกราชพฤกษ์ค่ะ เป็นดอกไม้ประจำชาติ มีสีสันที่สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ช้างนะคะ ได้ถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยเรานะคะ เพราะอะไรทำไมเราถึงยกช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยเราคะนักเรียน เพราะว่าจากที่เราเคยดูหนังใช่ไหมคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสู้รบในสมัยก่อนนะคะ ก็คือในสมัย กรุง สุโขทัย กรุง ศรีอยุธยาใช่ไหมคะ เราจะใช้พระมหากษัตริย์นี่นะคะ นักเรียนจะใช้ช้างเนี่ยนะคะ ในการสู้รบขับไล่ศัตรูออกจากดินแดนของเรานะคะ นักเรียนทำให้เนี่ยถือได้ว่า ช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเราเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการรักษาดินแดนของไทยเราค่ะนักเรียน ต่อไปเลยนะคะศาลาไทย นักเรียนเคยเห็นสถาปัตยกรรมของแต่ละต่างชาติใช่ไหมคะ เหมือนฝรั่งเศสก็จะมี อะไรคะ มีหอไอเฟลใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมากๆเลย มาอิตาลีก็จะมีหอเอ็มปิซ่าใช่ไหมคะ ส่วนประเทศไทยของเรานะคะ นักเรียนก็จะมีศาลาไทยที่บ่งบอกถึงการเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติไทยนะคะ ที่มีความโดดเด่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นภูมิปัญญาของช่างไทยในสมัยก่อนนะคะ ว่ามีความวิจิตรการตาและก็มีความละเอียดอ่อนต่อการทำสถาปัตยกรรมนะคะ นักเรียน อาหารไทย อาหารไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศแถบยุโรป นักเรียนก็จะเห็นอาหารไทยใช่ไหมคะ เพราะว่าอาหารไทยของบ้านเราเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นไก่ ต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ ที่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกก็จะมีขายในทั่วโลกหรือว่าทั้งแถบเอเชียและแถบตะวันตกนะคะ ถือว่าเป็นอาหารที่มีความโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราที่ทำให้ไทยเราเนี่ยนะคะเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ คุณครูก็มีคำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะ คำถามมีอยู่ว่า สัญลักษณ์ไทยมีความสำคัญต่อคนไทยอย่างไร ในตัวของนักเรียนเองเนี่ยนักเรียนคิดว่าสัญลักษณ์ของไทยเราเนี่ยนะคะ มีความสำคัญกับสังคมไทยต่อคนไทยหรือไม่อย่างไร แต่สำหรับคุณครูนะคะ คุณครูคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย แตกต่างจากชาติอื่นนะคะ และเป็นสิ่งที่คนไทยเคารพและปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น หลักศิลาจารึกนะคะ เรายังไม่เคยพบเห็นในประเทศอะไรมาก่อนเลย นอกจากชาติไทยของเรา ต่อไปนะคะธงชาติไทยที่เราเคารพกันก่อนเข้าเรียนใช่ไหมคะ เราแสดงถึงความเคารพนะคะ เพื่ออะไร เพื่อยกย่องบรรพบุรุษไทยนะคะ กว่าจะได้ชาติไทยเรามานะคะ ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันนะคะ ในสมัยก่อน ชุดประจำชาติไทยนะคะ ที่มีความงดงามไม่เหมือนกับชาติอื่นอย่างแน่นอนค่ะ และอาหารไทย อาหารไทยที่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติหรือว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะ ยอมรับประเทศไทยอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยนะคะ และถึงเครื่องถึงใจนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนกับการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยเรา นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ประเทศไทยเรานะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นธงชาติไทย ชุดการแต่งกายของไทย อาหารไทยเป็นต้นนะคะ นักเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ต่างชาติเองเนี่ยยังชื่นชมในความเป็นไทยเลย และเราล่ะคะ เราที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องชื่นชมในความเป็นไทยของเราถูกต้องไหมคะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเสียเลือดเสียเนื้อ จนกว่าจะมีทุกวันนี้ได้ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องรักในความเป็นไทยนะคะ และอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ทำการบ้านมาส่งคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ